สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอย VIP ประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 34 34 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 26 26 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 626 626 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอย VIP ประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า